สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดใน patch นี้ก็คือที่ชุบแบบ UFO แบบยิง down ไปแล้วเรากำลังจะได้ kill ไอ UFO ดันมาชุบซะงั้น คือมันทำให้เราอ่ะเสียจังหวะในการต่อสู้เว้ย แล้วไม่รู้ว่าการที่เราซ้ำตัว down หรือว่าทำลาย UFO อันไหนมันจะไวกว่ากัน แต่คือเข้าใจป่ะเมื่อกี้แทนที่เราจะได้พันยา เราก็ต้องไปซ้ำตัว down ก่อน คือถ้าเครื่องนี้มันชุบอยู่หลังกำแพง หรือว่ามีอุปสรรคอะไรมาบดบัง เราจะเห็นเงาศัตรูเป็นสีแดงนะคะ จะได้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกำลังถูกชุบอยู่ แล้วถามจริง ตอนที่เราเห็นสัญลักษณ์ว่ามันกำลังชุบชีวิตอยู่เงี้ย มีใครบ้างจะไม่ตามไปซ้ำสุดท้ายเป็นไงจ๊ะ ตัวเองขิดแทน คือเข้าใจว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อบางครั้งอะเพื่อนน่ะ down อยู่ชั้น สอง แล้วเราไปชุบไม่ได้แล้วก็ส่งไอ้เครื่องนี้ขึ้นไปแทน แต่บางทีเรา down ใกล้กับเพื่อนขนาดเนี้ยเพื่อนยังไม่มาชุบเราอะเราใช้เครื่องนี้มาชุบแทนแล้วมันชุบนานไงเจ็ดวิเจ็ดวิของศัตรูคือหงุดหงิดมากชุบไวเวอร์ แต่พอมันเป็นฝั่งเราอะคือมันชุบนานมาก แล้วระหว่างที่ UFO มันชุบเพื่อนเราอยู่อะระหว่างนั้นเราไม่สามารถชุบเพื่อนได้เลย คือการชุบแบบปกติมันไวกว่าไง บางจังหวะคือวงมันกินมาแล้วอะคือถ้าเวลาไหนมันชุบแบบปกติได้ก็ชุบไปเถอะค่ะ ถึงเวลาพอจะใช้ UFO จริงต้องรอ cooldown ซะงั้น กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พอเราปิ้วคน down อะเราต้องไปซ้ำทันที เพราะว่ากลัวมันปล่อย UFO มาเนี่ยแหละ สุดท้ายเราขิด แล้วผู้ติดตามล่ะรู้สึกรำคาญไอ้ UFO อันนี้หรือเปล่า มาเม้นบอกกันหน่อย อยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่อง MOUTH MIN